อัปเดตภาพที่ขายได้ EP ที่ 57 สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมันสุกมากนะครับ วันนี้เป็นอัปเดตอีกแล้วนะครับ เราก็จะรันกันทุกวันเลย วันนี้ก็จะเป็นอัปเดตภาพที่ขายได้ EP ที่ 57 นะครับผม ก็ดูกันไปยาวๆ หลังจากนี้สัญญาแล้วจริงๆ <laughs> ว่าจะอัพยาวๆนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไร จะอัพเป็นรายวันให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็เอาเริ่มกันที่ Shutterstock ก่อนแล้วกันนะครับ Shutterstock นะครับ ผมวันที่ 11 นะครับ ผมได้มา 6 โหลดนะครับ ภาพแรกก็เป็น Pink Go นะครับ 0.22 เหรียญนะครับ มี 1 โหลดนะครับ ภาพนี้ก็ได้มา 188 โหลดแล้ว ตอนนี้ยอดรวมก็ 58.11 เหรียญนะครับ ภาพต่อมา 0.19 เป็น background blur ภาพเป็นริ้วๆนะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมถ่ายทั่วไปนะครับ แต่ภาพนี้เนี่ยตั้งแต่ 2020 เนาะ เพิ่งขายได้โหลดแรกนะครับ ก็ 3 ปี <laughs> ออก 1 โหลดนะครับ 0.19 ภาพต่อมาเป็นภาพเทียนนะครับ 0.15 ภาพเทียนนี้ก็ไม่ได้ขายนานแล้วนะ ช่วงแรกว่าจะมาดีนะ แต่ตอนนี้ก็เป็นภาพที่ขายได้เรื่อยเรื่อยๆไปค่อนน้อยนะครับ ก็เป็นภาพที่ผมชอบนะ แต่ว่ามันขายไม่ดีเท่าไหร่ ก็ถ่ายเมื่อ 2021 ก็ 2 ปีมี 13 โหลดนะครับ 1.71 เหรียญ ก็ไปกันต่อ ภาพต่อมา 0.10 นะครับ ภาพ background เทาดำนะครับ เป็นภาพที่ขายดีที่สุดในพอร์ตชัตเตอร์นะครับ นั่นก็คือภาพป๊อปนั่นเองนะครับ ตอนนี้มี 408 โหลดแล้ว แต่ช่วงนี้เริ่มจะขายไม่ค่อยได้ละ <laughs> ขายได้นานๆสักครั้ง เดี๋ยวผมอาจจะต้องอัดเพิ่มแนวนี้เพิ่มเข้าไปนะ แต่ว่ายอดโหลดรวมนะครับ 171.92 เหรียญ ก็ 6,000 บาทน่าจะได้นะ 6,000 บาท เกือบ 6,000 บาท แค่รูปเดียวนะ ขายได้เกือบ 6,000 บาท แล้วก็ภาพต่อมาภาพเป็นริ้วๆสีม่วงนะครับ 0.10 อันนี้ก็เป็นภาพตั้งแต่ 2020 นะครับ ก็มี 3 โหลด 0.32 เหรียญนะครับ ภาพต่อมาเป็นภาพน้ำเก่าๆนะครับ 0.10 ว่าแล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายภาพน้ำขายกันอีกดีกว่านะ ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายเพิ่มเลย ก็ถ่ายเมื่อ 2021 มี 26 โหลด ยอดรวม 7.01 เหรียญนะครับ อันนี้ก็หมดไปเรียบร้อยสำหรับชัตเตอร์ เรามาดูกันที่ Adobe Stock ของเมื่อวานนะครับ วันที่ 11 นะครับ ตอนนี้มี 13.23 เหรียญนะครับ ก็ไต่มาเรื่อยๆ ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยมนะช่วงนี้ พอปลายเดือนมักจะยอดมักจะตกลงนะครับ มีหนึ่งรูปเลยรูปเดียว <laughs> ก็คือรูปนี้นะครับเป็น background bokeh เป็น ผมซื้อวอลเปเปอร์มานะมันเป็น background bokeh เลยนะตอนนั้น แล้วก็ย้อมเป็นสีเขียวนะครับ 0.36 เหรียญ ก็นี่นะครับก็เป็นลักษณะอันนี้ก็เป็น ภาพที่ขายได้ช่วงนี้นะก็ขายได้เรื่อยๆนะภาพเนี้ยแต่ผมใส่เป็น background ใบไม้แล้วเนี่ย หรือไม่ใช่ภาพหรือไม่ใช่วอลเปเปอร์อาจจะเป็นใบไม้แล้วผมก็เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะปรับ shutter speed ให้มันสว่าง อาจจะเป็น ธรรมชาติผมไปถ่ายอาจจะไปถ่ายธรรมชาติไปถ่ายต้นไม้มาก็ได้อันนี้อาจจะไม่ใช่ เป็นแผ่นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับผมอาจจะเข้าใจผิดเองนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เสร็จเรียบร้อยในเรื่องของอัปเดตภาพนะครับแล้วก็วันนี้เงินผมเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามนี้เลยครับเงินจาก Shutter และ Adobe นะครับก็ 3,152 บาทนะครับก็ได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะทั้งที่ไม่ค่อยได้อัพ โหลดภาพเท่าไหร่ช่วงนี้ แล้วก็ ภาพ Asset ที่ทุกคนรออยู่ภาพเหมานะครับของ Adobe ก็กำลังรอลุ้นกันนะว่าจะมาเดือนนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราก็ ลุ้นกันต่อไปนะครับผม แล้วก็ส่วนวันนี้นะครับภาพที่ผมจะทำส่งขายนะครับเป็นภาพผ้าม่านนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าจะลองเอามา ปรับประยุกต์ใช้เอามาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆก็เดิมๆนะครับแต่ว่าเมื่อกี้พอเห็นภาพน้ำขายได้รู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ได้ส่งภาพน้ำเลยเดี๋ยวก็อาจจะ ถ่ายภาพน้ำเพิ่มนะครับเพราะสีผสมอาหารก็ยังมีอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ wooden table นะครับกลับมาแล้วเพราะคอมเราใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาทำ wooden table ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะมีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรใครที่จะถามปัญหาเกี่ยวกับอะไรผมแนะนำว่าทักมาในเพจนะครับมันสุกมากดีกว่านะครับ search มาได้เลยนะครับ ผมว่าน่าจะตอบสะดวกกว่าใน YouTube นะประมาณนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับผม กลับมาทำจริงจังอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่คอม ยังซ่อมได้ <laughs> ราคาไม่แพงนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ